พิธีพระราชทานเหรียญลูกเสือยั่งยืน เบื้องหน้าพระบรมฉายาลักษณ์ พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว วันที่ ยี่สิบห้า พฤศจิกายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ณ หอประชุมค่ายหลวงบ้านไร่ อำเภอโพธาราม จังหวัดราชบุรี ก่อนจะเข้าเรื่องพิธีพระราชทานนี้ ขอกล่าวถึงเรื่องเหรียญลูกเสือของไทย และความเป็นมาของเหรียญลูกเสือยั่งยืนพอเป็นสังเขปก่อนดังนี้ เหรียญลูกเสือของไทยในปัจจุบันเรียงลำดับจากศักดิ์ที่สูง คือเหรียญลูกเสือสรรเสริญ รองลงมาคือเหรียญลูกเสือสดุดี และถัดไปคือเหรียญลูกเสือยั่งยืน เหรียญลูกเสือยั่งยืน ปรากฏเป็นครั้งแรกในพระราชบัญญัติลูกเสือพุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ด ในหน้า สิบหก หมวด ห้า เหรียญลูกเสือและการยกย่องเชิดชูเกียรติ ในหน้า ยี่สิบ มาตรา หกสิบเอ็ด ให้มีเหรียญลูกเสือยั่งยืน เป็นเครื่องราชอิสริยาภรณ์ไว้สำหรับพระราชทาน เป็นบำเหน็จความชอบในราชการ ให้แก่บุคลากรทางการลูกเสือที่ปฏิบัติหน้าที่อย่างต่อเนื่อง เป็นระยะเวลาไม่น้อยกว่า สิบห้า ปี ด้วยความวิริยะอุตสาหะ ทำงานด้วยความเรียบร้อย ไม่เกิดความเสียหาย ก่อให้เกิดผลดีต่อกิจการลูกเสือ ตามหลักเกณฑ์ที่คณะกรรมการบริหารลูกเสือแห่งชาติกำหนด มาตรา หกสิบสอง เหรียญลูกเสือยั่งยืน มีลักษณะเป็นเหรียญเงิน รูปหกเหลี่ยม ตัวเหรียญหมุนได้ ขนาดเส้นผ่าศูนย์กลาง สามจุดสาม เซนติเมตร มีมุมแหลมอยู่ด้านบน ติดกับห่วงห้อย ร้อยแพรแถบ มีขอบสองชั้น ด้านหน้ากลางเหรียญมีหน้าเสือประกอบวชิระ ทำเป็นลายดุล ภายในกรอบเป็นวงกลม ยกระดับพ่นทรายด้าน ด้านหลังเป็นตราคณะลูกเสือแห่งชาติ ขอบเหรียญเบื้องล่างมีข้อความว่า บำเหน็จแห่งความยั่งยืน อยู่บนพื้นพ่นทรายด้าน ด้านบนแพรแถบเป็นเข็มกลัด มีลักษณะเป็นแถบโลหะสีเงิน ภายในมีข้อความว่าเสียชีพอย่าเสียสัตว์ ล้อมด้วยรูปเกลียวเชือก ผูกเป็นปมเงื่อนพิรอด แพรแถบกว้าง สาม เซนติเมตร มีริ้วสีแดงกว้าง สิบเอ็ด มิลลิเมตร อยู่กลาง ริมทั้งสองข้างมีริ้วสีดำกว้าง สาม มิลลิเมตร ถัดจากริ้วสีดำเป็นริ้วสีขาว กว้าง สอง มิลลิเมตร และริ้วสีเหลืองอยู่ริมแพรแถบ กว้าง สี่จุดห้า มิลลิเมตร ประดับที่อกเสื้อเหนือปกกระเป๋าเบื้องซ้าย ในหมวด ห้า ซึ่งว่าด้วยเหรียญลูกเสือและการยกย่องเชิดชูเกียรตินี้ มาตรา ห้าสิ สาม ให้มีเครื่องราชอิสริยาภรณ์อันเป็นสิริยิ่งรามกิรติ ลูกเสือสดุดีชั้นพิเศษ จะเห็นได้ว่าไม่ได้ใช้คำว่าเหรียญนะครับคำว่าเหรียญนี้จะให้ใช้กับเหรียญลูกเสือสรรเสริญ ลูกเสือสดุดีและลูกเสือยั่งยืนเท่านั้น ต่อไปนี้เป็นภาพของรามกิรติ ลูกเสือสดุดีชั้นพิเศษ เหรียญลูกเสือสรรเสริญ ชั้นที่หนึ่ง สอง และสาม เหรียญลูกเสือสดุดี ชั้นที่หนึ่ง สอง และสาม และภาพของเหรียญลูกเสือยั่งยืน ด้านหน้าและด้านหลัง แพรแถบย่อของเหรียญลูกเสือยั่งยืน ลำดับชั้นของเหรียญลูกเสือทั้งหมด การพระราชทานเหรียญลูกเสือยั่งยืน ได้ประกาศในราชกิจจานุเบกษา หน้าหนึ่ง เล่ม หนึ่งร้อยสามสิบแปด ตอนที่หกสิบ ขอไข่ ราชกิจจานุเบกษา ยี่สิบเจ็ด ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ประกาศสำนักนายกรัฐมนตรี เรื่องพระราชทานเหรียญลูกเสือยั่งยืน ทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อม พระราชทานเหรียญลูกเสือยั่งยืน ให้แก่บุคลากรทางการลูกเสือ ตามพระราชบัญญัติลูกเสือ พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ด จำนวน หกร้อยยี่สิบแปด ราย ดังรายนามท้ายประกาศนี้ ประกาศณวันที่ สิบสี่ ธันวาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ผู้รับสนองพระบรมราชโองการ พลเอกประยุทธ์ จันทร์โอชา นายกรัฐมนตรี พิธีพระราชทานเหรียญลูกเสือยั่งยืน เริ่มขึ้นในเวลาประมาณ สิบนาฬิกาสามสิบนาที ผู้รับพระราชทานและผู้ร่วมพิธีพร้อมกันแล้ว แขกผู้มีเกียรติที่มาร่วมงาน พร้อมทั้งว่าที่ร้อยตรีณรงค์ประจวบวัน หัวหน้าค่ายหลวงบ้านไร่ สำนักงานลูกเสือแห่งชาติ มาร่วมเป็นสักขีพยานและต้อนรับประธาน เมื่อประธานในพิธีคือนายอุดมเพชรคุด รองผู้ว่าราชการจังหวัดราชบุรี ในฐานะรองผู้อำนวยการลูกเสือจังหวัดราชบุรี เดินทางมาถึง ผู้ร่วมในพิธียืนตรงทำความเคารพ พิธีกรเชิญประธาน บูชาพระรัตนตรัย และถวายความเคารพพระบรมฉายาลักษณ์ พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ดอกเตอร์บรรเจิด อุ่นมณีรัตน์ ผู้อำนวยการสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาราชบุรีเขตหนึ่ง ในฐานะหัวหน้าสำนักงานลูกเสือจังหวัดราชบุรี กล่าวรายงานต่อประธานในพิธี เจ้าพนักงานพิธีจากสำนักงานวัฒนธรรมจังหวัดราชบุรี เชิญเหรียญลูกเสือยั่งยืน ส่งให้ประธานเพื่อให้ประธานวางลงบนพานที่เตรียมไว้ หน้าพระบรมฉายาลักษณ์พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ผู้รับพระราชทานเหรียญลูกเสือยั่งยืน เข้ารับพระราชทานครั้งละหนึ่งคนตามลำดับรายชื่อ คือ หนึ่ง ว่าที่ร้อยตรีวัชระแป้นขอม สอง นางสาวสมจินตนารุ่งสกุล สาม นายไกรสรประยูรวงศ์ สี่ นายชุมพลคำเทียน ห้า นายวุฒิชัยบุญลำ หก นายทันทิตชอบธรรม และ เจ็ด นายยันยงเจริญศรี เสร็จแล้วดนตรีบรรเลงเพลงสรรเสริญพระบารมี ผู้เข้าร่วมพิธีทั้งหมดถวายความเคารพพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ประมุขของคณะลูกเสือแห่งชาติ ประธานในพิธีกล่าวแสดงความยินดีและให้โอวาท จบแล้วผู้ร่วมในพิธีทั้งหมดทบทวนคำปฏิญาณ เป็นอันเสร็จพิธี หลังจากนั้นมีการถ่ายภาพร่วมกันเป็นที่ระลึก สำหรับเหรียญลูกเสือยั่งยืนนี้ บรรจุมาในกล่องสีแดง ด้านหน้ามีตราคณะลูกเสือแห่งชาติ สีทอง เหรียญลูกเสือยั่งยืนที่บรรจุมาข้างใน จะมีการสลักหมายเลขตามลำดับในราชกิจจานุเบกษาไว้ด้วย และมีใบประกาศเกียรติคุณใส่ซองให้อีกหนึ่งฉบับ สุดท้ายนี้ขอขอบพระคุณแหล่งที่มาของภาพ และผู้มีส่วนร่วมในพิธีนี้ทุกท่าน หากมีสิ่งหนึ่งสิ่งใดบกพร่องหรือผิดพลาดไปผู้จัดทำขออภัยไว้ณที่นี้ และพบกันใหม่ในโอกาสหน้า สำหรับวันนี้สวัสดีครับ